เขาเดินคุยกันเหรอเขาคุยกันน่ะเอ้า
มึงเอานี่ดิมึงเอานี่หน่อยดิอีดอกทอง
มึงเขาคุยกันน่ะมึงอย่าทำเขาสิอย่าทำเขาสิอ้าวเพนมาค่ะเพนมาเพนมา อ้าว
อีดอกทอง
เอ้ยมันหลอกล้อมันหลอกล้อ
มันหลอกล่อขับมาสอ
บอกเลย
เหยียบอะไรอีดอกทอง
พักเหลี่ยมค่ะอีเพนโดดเข้าหลังกูค่ะพักเหลี่ยมก่อนค่ะ
กระเทยไปกระ เทยเท่ากับอะไรก่อน เออ
ไปถึงหน้าไม่สวยค่ะเหลี่ยม
เฮ้ย
เดี๋ยวพันธมิตรก่อนพันธมิตรก่อนพันธมิตรก่อน
วาบแล้วว่าเออเอออยู่พันธมิตรพันธมิตร
เออแอปก่อนแอปก่อนแอปก่อนนะเดี๋ยวกูหนึ่งสองสามนะเอานะเดี๋ยวนะจะพูดนะหนึ่งสองสามฆ่าแม่งเลยอีด้า
เอา เอาเลย
ไม่ทำอะไรกันไม่ได้
แอปก่อนแอปก่อนแอปก่อน
โอเคกูไม่เชื่อใจใครแล้วพอกันที
มึงหยุด
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ ตัวเดิมกูจะเอาตัวเดิมตัวไหนอยู่ไหนอ้าวเวเลสกูหายกูจะเล่นเวเลสเหรอไม่ใช่กูเล่นวีร่า
ได้กูได้บันเดอร์ดีกว่า
วีร่าก็อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วมาอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
เออ
สักหนึ่งอุ้ยแต่นางสวยนะนางดูไม่เป็นในไม่เป็นแบบ devil แล้วนางดูเป็นแบบชะนีแบบว่าไฮเทคอะสาวเทคโนโลยีซอมบ้ามันเป็นซอมบ้าเฮ้ยเวเลส
แต่เทคโนโลยีว่ะ
roam ว่ะน่าจะชนะแล้วรอบเนี้ยอ้าวมึงมึงไม่เล่นเวเลสเหรอ
ใช่เหรอเวเลสโลมเหรอ ไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นกูเล่นเวนเดอร์
มึงเล่นวันเดอร์เป็นเมนเหรอเวนเดอร์คือตัวอะไร
เออเวนเดอร์
อ่าเวนเดอร์เวนเดอร์
เวนเดอร์แล้วก็ไดมอนด์อ่ะ
โอเค เวนเดอร์แล้วก็ไดมอนด์ ไปไปเลยไปซิเอาจริงแล้วค่ะเจอใครดูซิ
เอออันนี้ก็อันนี้ก็เอาจริงเหมือนกัน
มึงกูเจอซาต้า
ไม่ต้องกลัวอีดอกเดี๋ยวกูออกเกาะให้
กูไม่เคยกลัว
โอ้ยอีดอกเพนน่ากลัวมากอีดอก
มาเลยค่ะกูแช่ค่ะแช่
ไม่ชอบเพนเลยอ่ะ
แช่ทีเดียวคุ้มเลยค่ะแช่ทั้งนกทั้งอีเพน
มึงอย่าเพิ่งเก็บมึงอย่ามั่นหน้าไปไกลๆมึงมึงเห็นอีดอกนี้ปะเห็นอีดอกนี้ปะเห็นอีดอกนี้ปะ
กูมาหน้ากูมาหน้าเออนี่แน่กูถุยน้ำลายใส่หน้ามัน ไม่เห็นกูไม่เห็นมึงใจเย็นเนาะกูไม่เห็น
มึงเว้ยอีจ้าอีจ้ามาเร็ว
มีคนเวทมีคนเวทมีคนเวทมึงเดี๋ยวกูสองก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยกูขอสองก่อน
เอาดิอีดอกเออได้ได้ได้
มาเลยมึงมามึงมาดูกูแล้วมึงทำอย่างนั้นกู
อีจ้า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 อีดอกทอง
เกือบเกือบตายอีกเกือบตายมึงก็คอยดูกูหน่อยซิโอ๊ยมึงเร็ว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 
เออ เอาดิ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 แจ็คกูมีเอ็กซ์คิวเร็วๆ
แล้ว แล้วมึงมึงรอล้าได้มึงรอล้า
อีจ้าจ้านี่ก่อนนี่ก่อน
อ้ายเอ้ย
เลี้ยวไม่ทันอีดอกเลี้ยวไม่ทัน
บอกแล้ว
ในมองมึงเอสคิวไงอี
มึงต้องอีแจ๊จะตายอีแจ๊จะตายทำดาเมจให้กูเลยสิ
ตา ย ตาย เก็บเก็บหมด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 อ่ะเก็บหมดเก็บหมด หมายถึงมันในอีดอกเก็บเราหมด
ได้ค่ะ
อ๋อ
เลือดกันเยอะยิ่งกว่า
วันเดอร์พากูตายค่ะกูกูเซ็นไว้ก่อนกูเซ็นไว้ก่อน
เอาใหม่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 
โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่
มาเร็วๆหน่อยดิเฮ้ยกูเดินผิดเลนเหรออ้าวกูเดินผิดเลน
มึงมึงมึงโลไม่ใช่เหรอ
เออกูเดินผิดเลน
ไปข้างล่างทำไมก่อนมึงข้างหลังข้างหลังฟอร์เรนฟอร์เรนมา
จ้าจ้า จ้าจ้าอีดอกทอง
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนเนาะหยุดก่อนส้มหยุด
อีดอกทอง อีดอกเร็วๆเอ็กซ์เร็วเออสวยมากอีดอกทอง เจ็บ
ส้มหยุดไปเลยสิคะอัพหนึ่งดีกว่ารอบนี้รอสามวิสามวิสามวิอีดอกรีบจังเลยอ
อีดอกทอง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ีวันเดอร์
ไม่ตอดเลือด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 
ต่อสมันกลับบ้านเลยนะไหนรออะไรรออะไร
กวนมาแน่กวนมาแน่ไปดู
มันจะมาแล้วมึงเออส้มหยุดหยุดหยุดค่ะหยุดไปเลย
อีดอกทอง อีดอกทองจะต้อง เร็ว
แล้วแล้ว
เร็วเร็วเร็วไว้ กูตายได้อีดอกอีดอกนั้นไปล้วงเพลงอีดอกทองกูอีเจ๊โดนเพลงฆ่าอีดอก
บอ
กูอีกจะโดนเพจฆ่าอีดอก
ทำไม ทำไมมึงไม่เอาเพนการ์ด
ไม่เมื่อกี้เออใช้ skill ulti แล้วค่ะแต่มันหนีไปก่อน
อุ้ย
อี
มัน
ไปเลยขึ้น
ดอก
อยู่ในร่างผีมันอยู่ในร่างผีแล้วมาเจอเพลงพอดี
อ๋อกูบอกให้อาบสายสิญจน์ไงอุ้ยอีอีนั่นจะตายมีคนจะตายมีคนจะตายมึง
วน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  อุ้ยนกนก
ไหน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 
ไหนยิงมันยิงมันยิงมัน
เอาแล้ว
ไปเลยไปเลยโอ้ยข้างข้าวกูบินช้าดักไว้ดักไว้ดักไว้ส้มหยุดแล้วส้มหยุดหยุดแล้วหยุดแล้วหยุด
เออ
หนีหนี
ไอ้ บ้า
หนีหนี อีดอกหนีอีดอกเจ็บมาก
ตายในหน้าที่ค่ะตายในหน้าที่
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
มีคนตายแล้วที่ตายคาป้อมเลยค่ะบินอะไรคะมันตายค่ะพักบินเนาะซ้อมหยุดหยุดแล้ว
มึงระวังมันมาบิน มึงมึงมึง เร็ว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 
เมื่อกูตาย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 
หนี หนีอีแจ๊ค อีแจ๊ค
งงมาก
หนีก่อนหนีก่อนหยุดนะอีดอกทองหนีอุ้ย
ตายหาหมดเลย
มึงก็ไม่ยอมหันหลังให้กูนี่อีดอกกูจะเกาะให้
มึงก็ไม่บอกกูว่าอาจารย์ตีนะ
กูจะได้เกาะให้
แล้วกูก็ ฟิกหนีค่ะอย่า เฮ้ยมันจะมาปะคิดว่ามันปะคิดว่ามันมาปะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามามึงแต่อีนกมันบินได้นะมึงจูไม่ทันนะอุ้ยไอ้ดอกที่หยอดไอ้ดอกที่หยอดเลย
จุบทันจุบทัน เอาเลยมึงเอาเลยเลย
อีน้องอยู่นี่
แกล้งจุบให้รู้ว่า
อีดอก
ให้รู้ว่ารัก
อีแจ๊ค
เอาอยู่
มาเพนมาเพนมา
เออ อีแจ๊คอีแจ๊คเอาดิจุบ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 อีดอกทองจุบ
เอาเลยจุบแล้วฮาวีดอก มันจ้าฮาวีจุบพี่จุบ
เอาอีเป็น
เออ
พี่กูโดน
เออ
ถอยอีแจ๊คถอยถอยหน่อย
แล้ว นกมา อ้า
ไปมา
อ้า อ้า
ระวัง
บอกระวัง
ระวัง
บอกบอก
เออ
จัดการมันเหวี่ยงไปสลิงไป
ระวังมันบินระวังมันบินระวังมันบิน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 
อ้า
มันบินตามมันบินตามปุ้งมันบินตาม
ไม่ไม่ดีดีแล้ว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 
ฆ่ามันเลยไปเล่นฆ่ามันไปโรเลตฆ่ามันไปโรเลตโดนเย้ตายนั่นไง
ไปเหรอไปไปอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเออ
เออ เออเออ
เหยื่อล่อเหรอ
เลิศไม่ไหว
เหยื่อล่อเหยื่อล่อ
เหยื่อล่อเหยื่อล่อ
ก็คือเหยื่อนะคะ
เออไวโอคือเหยื่อ
จะมาอีแจ๊มามาเที่ยวดีกว่า
มึงมึงมึงต้องแอบก่อนมึงต้องแอบก่อนไม่งั้นกูจะจุบไม่ได้ทั้งมึงโป๊ะ
เร็ว
ใช่
กูจะส้มหยุดไม่ได้มาเดินมึงมึงเฉลยตัวไปเลยไปเลยไปไป
มาเร็ว อีดอกทองอีดอกทองอีดอกทองโป๊ะเร็ว
แกล้งจุบให้รู้ว่ารักเออ
เออ
นะคะเออ
ส้มหยุดไปเลยสิขา
ต่อต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูมีเกาะให้มึงละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตายบอกเลย
โอเคมึงบอกว่าได้ดอกไปให้กูฟิกก่อนนะ
อุ้ยเพน
อุ้ยเพนมาเพนมา
ดัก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 ไว้ดักไว้ดักดักดัก
มึงกากลางอ่ะ
กลางกลางกลางเดี๋ยวไปเล่นขึ้นมาอุ้ยใครเนี่ยอีดอกใครเนี่ยใคร
เร็ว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 อีดอกทอง
อ้า เออ
อี
เออ
เออตายไปซะ
ใจได้อีกแล้วอีดอกทองกู
น็อกน็อกน็อก
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
น้อง น้องน้องแชร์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 บาปแชร์บาปเลือดเลือดแล้วแล้ว
มีเกาะอ่ะ หนีหนี หนีหนี หนี
จบแล้วจบกูจบแล้วไปไม่ได้ไปได้จบอยู่อ่ะ
เดี๋ยว หนีก่อนหนีก่อน
อีนกอ่ะ
อีใจตายอีกแล้ว
มึงดูสกอร์กูดิหัวเราะอีดอกห้าห้าห้า
เออเลิศเลิศ
งงมาก
แพ้
เอาแค่นี้ไหมจบแค่นี้เลย
ให้มันจบที่บ้านยางเนาะรอด้วยค่ะ
หมดแล้วค่ะอีดอกคลิปอ่ะ
เดี๋ยวพี่แจ๊ค
ที่เราตัดเลือดจังเลยอ่ะ
อีนกบินแล้วอีดอกอีนกบินอีกแล้วอ่ะข้างบนอ่ะ
มึงก็เด็ดปีกมันสิเอาเลยเอาเลยเด็ดปีก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เด็ดปีกเลยอ๋อ อ๋อ
โอ้ยโอ้ยอีดอกเลิกโทรก่อน น้องกูอีดอกโอ้ยอีเวนอีเวนกูจะตายแล้วอีโทรด้วย
แล้ว
งงง
อ๋อ
เออ
ไปแล้ว
อ๋อ
ไม่อีจัดอีจัดอีจัดออกอีจัดช่วยกูหลังหน่อยดิช่วยกูหลังหน่อย
อ๋อ ไม่มีแกงจุบไม่มีแกงจุบไม่มีแกงจุบ
เอา
อ๋อ
อีจัด
แล้ว แล้วแล้ว
ล็อก
แล้วแล้ว
อีจัด
อ๋อแล้วไปไหนอ๋อตายซะ
กลางกลาง
น้อง น้องแกล้งเหรอคุยโทรศัพท์อยู่ได้เลย
อีแจ๊ดแจ๊ดมีตอนนั้นแข่งแข่งเท่าไหร่นะ
ไอ้นะ
แจ๊ดมีตอนนั้นแข่งเท่าไหร่นะจำได้ไหม
สามร้อยกว่าสามร้อยกว่าน้องพักยากคุมกว่าน้องน้องมึงอ่ะ เป็นบ้าพี่ตายหาแล้วเมื่อกี้น้องโทรมาทำไม
งงมากอีดอก
เป็นบ้าเหรอ
เลิกโชว์ก่อน
เออ
กูจะวีแล้วนะกูจะวีแล้วนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราวีสวยนะ
อ้าตัดพี่ตัดน้องเลยโอ้โอ้
ยิงมึงมามึงทำได้แบบกูหรือเปล่ามึงมา
เออเออ
มึงมา
ได้ไหม
โอ้ย
มึงมา
ได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ถึงมึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
ถึงไหมถึงไหม
อีดอกอุ้ยเวเลสเวเลสเวเลสเอ้ยเดี๋ยวมา
รอดรอด
อ๋อกูไม่ออกกันเว้ยกูออกแช่คุ้มกว่าใครอีง้อ
มึงมึงรออีเพนะรออีเพนะ
เทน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 
มันอยู่บนมันอยู่บนบนไหนไม่รู้
โอเคโอเคมึงโอเค
เร็ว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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อีจ้าอยู่ไหนวะอีจ้าอยู่ไหนวะ
กูกูมาเติมเลือดกูมาเติมเลือดกูมาแล้วกูมาแล้วมึง
เออพร้อมพร้อม
ไหนอีเพนอยู่ไหนอีเพนอยู่ไหน
ไปไปเติมอีปุ้งไปเติมอีปุ้งอุ้ยอุ้ยเอาอีดอกมาเลย
ข้างหลังอีเพนข้างหลัง รอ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 
เอามาเลยเอามาเลยไปไหนอีดอกทอง
ส้มหยุดหยุดก่อนค่ะเอ
ไปไหนเอ ออี
อ
เดี๋ยวไปแล้วว่า
พอสอ
ความสวยค่ะไปไหนอย่าไปค่ะ
มันจะโดดหนีมันจะโดดหนีอีดอก
เออ
อ๋อสตาร์ทไม่เลยอะดิ
สวย
อะไรดีวะเราล่างก่อนไหมล่างก่อนมึงอย่าเดินนำพวกกูสิมึงเดินก็สูง
โอเคนั่งนั่ง มึงก็นำกูให้ได้สิมึงก็สับแบบแบบสับอะมึงมึงมึงโอ้ยนิดเดียวเองโอ้ยกู slow เลยกูไอ้
อีดอกทองอุ้ยเอาทำกันทำกัน ไปก่อนทำก่อนทำก่อนทำก่อนเพื่อน
ไอ้ นกบินอ๋อยัง
โอเคโอเคไปล่างไปล่างไปล่างไปเอาตังค์กันใช่ไหม
ตังกูตังกูมึงตังกูตังกู
เร็วเร็วเร็ว
มึงมึงลองหยุดก่อนมึงแกล้งหยุดก่อนมึงแกล้งหยุดก่อนหยุดก่อน
วิ่งเร็ว เออหยุดจะรีดอกทอง
หยุดก่อนให้กูนำสิเออเออตังกูตังกูตังกูเออมันสวยอะความสวย
เออเออเอาเลยเอาเลย เอาสิ เอาสิเออ เอาเอาเอาอันนี้ไหมเอาเอาเอาเลือดไหมเอาเลือดไหมเนี่ยเอาเลือดไหมเนี่ย
นี่ไงเอาอยู่เนี่ยมึงนี่
ไม่ใช่อันนั้นน่ะไอ้มังกรน่ะ
เอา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 มังกรเอามังใหญ่ปะใหญ่ปะมังกรใหญ่ปะ
เอานี้ก่อนเออเอานี้ก่อน ใหญ่ไม่ใหญ่มังกรเล็กมังกรเล็กไว้ก่อนแล้วค่อยมังกรใหญ่
เอาเล็กก่อนอีดอกอยากได้มังกรใหญ่อะ
เขาคุยกันอะเขาคุยกันตกใจอยู่
เออ
ไอ้
เขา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 
ต้องกินหมาก่อนค่ะค่อยกิน
เขาเดินคุยกันเหรอเขาคุยกันนะเอ้า
มึงเอานี่ดิมึงเอานี่หน่อยดิอี
มึงเขา
พันธมิตรกันเห
ดอกทอง
คุยกันอะ
รอพันธมิตรกันเหรอเลิกต้องทำให้แตกหักต้องทำให้แตกหัก
เขาคุยกันเราดีด้วย มึงอย่าทำเขาสิอย่าทำเขาสิอ้าวเพนมาค่ะเพนมา
มันเป็นแผนมันเป็น
เพนมา อ้าว
อีดอกทอง
มันหลอกล่อมันหลอกล่อ
มันหลอกล่อค่ะพศ
มันหลอกล่อมัน
บอกเลย
เหยียบอะไรอีดอกทอง
เหลี่ยมนะ
พักเหลี่ยมค่ะอีเพนโดดเข้าหลังกูค่ะพักเหลี่ยมก่อนค่ะ
กระเทยไปกระ เทยถ้ากลับอะไรก่อน เออ
ไปถึงหน้าไม่สวยอะค่ะเหลี่ยม
อุ้ยอุ้ยอีดอกเอ้ยเกือบได้
อีเพนเปิดก่อนเลยค่ะพักเหลี่ยมก่อนเนาะ
เอ็นนายอ่ะเออ แจ๊ด
หยุดก่อนค่ะมึงเนี่ยหยุดก่อนนี่แน่
เออ
เออฮองโก
มามานี่มานี่เอาบัวบัวเอาบัวบัวบัว
เฮ้ยบูบูบูพี่แจ๊คบูแล้วพี่บูแล้วบูบูเห็นบูเห็นมันเอามันบอกเหรอ
อ่าบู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 กูต้อง ulti กูต้อง ulti อีพวกเลยกูต้อง ulti
เออ
เออ
ไม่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 เอาไม่เอา
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกว่าจะได้เนาะ
เราด้วย
เอ้ยเขาประชันเขาพันธมิตร
เออโป๊ะโป๊ะ
ประชันหน้าประชันได้ประชันได้
กันอีกแล้วอ่ะ พันธมิตรกันอีกแล้ว
นกนกเอาเลย
ไอ้ไม่มีวันฟังกันไม่ได้อีดอก มีคนเดินเข้าไปอีดอกมีคนเข้าไปมีคนเข้าไปค่ะหยุดก่อน
พี่แจ๊ค
อีเจ๊อีเจ๊ช่วยหน่อย
มีคน
อีปูอีปูอีปู
อ้อยมุงอ่ะงอนแง้วเดี๋ยวได้อ้อยให้พี่ก่อนเดี๋ยวด่าอีอ้อยให้อีนี่มันต้องโดนตีอีนี่มันเป็นกระเทยมันหิวโอ๊ยอีดอกพิมพ์ไม่เห็นปะมึงมึงแกล้ง
โป๊ก่อนกูโป๊ก่อน พร้อมค่ะมา
แกล้งแกล้งยืนแกล้งยืนมึงมึงโอ๊ยย่อยโดนแค
เฮ้ยเฮ้ยวิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงอย่าแพ้นะ
อ้อยไม่อยู่อ้อยไม่อยู่อ้อย
สอีดอก
อีไอ้มึงอย่าแพ้นะ
ไม่อยู่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งเราแกล้งมายืนเราแกล้งยืนเราแกล้งยืนเราแกล้งยืน
อีแจ๊ดอีแจ๊ดอีแจ๊ดแกล้งอยู่อะไรกัน
แกล้งยืนแล้วก็ค่อยตลบหลังมันมาดูดู
ไอ้เดี๋ยวกูไม่ตลกหลังไอ้แจ๊คแจ๊คแก้ไปพันธมิตร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
กันเลย
เดี๋ยวกูยืนให้เอง
เป็นแผนมันเป็นแผนซ้อนแผนนะ
ไม่ไม่มึงมามาด้วยกันแล้วก็แบบหนึ่งสองสามเลยมึงเร็ว
โอเคหนึ่งสอง
ถ้ามันเปิดก่อนนะอีดอก
แล้วเปิดก่อนแล้วถ้านางมันไม่ครบล่ะ
มึง หยุดก่อนค่ะ
แบบนั้นเลยตามไม่ครบแบบนั้น
เออเห็นไหมรีบกันจากอีพวกหาเนี่ยฮะไม่พันธมิตรเลยเดี๋ยวพันธมิตรก่อนพันธมิตรก่อนพันธมิตรก่อน
ไม่ครบแล้ว อ๋อ
วาบแล้วว่าเออเออยืนพันธมิตรพันธมิตร
เออแอปก่อนแอปก่อนแอปก่อนนะเดี๋ยวกูหนึ่งสองสามนะเอานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพูดนะหนึ่งสองสามฆ่าแม่งเลยอีดอก
เอาเอาเอา
ไม่มีความรักกันไม่ได้
เออ
แอปก่อนก่อนก่อน แอปหลุดแอปหลุดอีดอกไปยืนอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
โอเคกูไม่เชื่อใจใครแล้วพอกันที
มึงหยุดมึงหลุดดิมึงหลุดดิอีดอกทอง
หลุดสิหลุดยังหลุดยัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายกูตายเพนมาเอาไม่ใช่ของมึงของมึงเธอมาหลอกให้รักเอาใหม่ยืนรอใหม่ยืนรอใหม่มึงยืนรอใหม่
โอ๊ย มึงอย่าเพิ่ง อีแจ๊เลือดน้อยมากอีดอก
เออเออยืนรอ
อะไรให้พี่แจ๊คไปก่อน
อุ้ยอีเวนต์เปิดอีเวนต์เปิดให้อีเวนต์ตายอีเวนต์ตายอีเวนต์ตาย
เฮ้ยเปิดไม่ได้อีดอกถอยก่อน ไปเอาของเงินก่อนดีกว่ากันกันกันเหนียวกันเหนียวอีดอกกันเหนียว
กระเทยไม่เคยเป็นมิตรค่ะฆ่าได้ค่าไอ้จุ๊บเมื่อกี้ไม่ใช่จุ๊บจุ๊บนะอีดอกจุ๊บคือจุ๊บของ
อุ้ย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 เกือบ
เพนมาเพนมาเพนมามึงเพนมาเพนมา
อุ้ยอุ้ยอีดอกอีดอก
เออโอ้ยมากันเต็มเลย
ไปกันไป
นกบินนะมึงนกบินนกบิน
เอ็กซี่เกียร์
เอาไปยัง
อ่ะ
เจ็บมาก
ช่วยลูกด้วยมึงช่วยกูด้วยมึงข้างหลังมึงข้างหลังข้างหลังแล้วกูแชร์อยู่กูแชร์อยู่มึงช่วยกูด้วยแล้ว
เจ็บมากอีดอกไอ้ อีแจ๊คเอาดิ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 
แล้ว แล้วแล้ว
เปิดเดี๋ยวกูตาม
ไหนอยู่ไหน
อะไรอะไรอะไร
มึงตามมึงตามมาไหนตามมาไหนแล้วแล้วช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่หยุดค่ะหยุดก่อนเอ
เปิดเลย ข้างหลังข้างหลังโอ๊ย
โอ้
อ มันต้องอย่างนี้ค่ะมันจังอ่ะ
หมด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 
พันธมิตรค่ะ
เออมิจฉาชีพค่ะมาฆ่าเลยค่ะระเบิดป้อมอุ้ย
ชนะดีอ่ะ
เวเลสนั่งไปทำอะไรกองแกงกองแกง
ขอดูเลือดหน่อยแป๊บนึง
เร็ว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 
ค่ะมิ
มีคนมาหยุดก่อนค่ะส้มหยุดค่ะส้มหยุดค่ะเออโอ้โห ทุกวันติทุกวันตินกหยุดก่อนค่ะนกหยุดก่อน
อีดอกมันมันมัน
แล้ว
หยุดก่อนค่ะนก
มัน
อ๋อ
ค่ะ
อีดอกเออ
ไปโดน
อ๋อ
เอวโลกค่ะโลก
แกงจุ
อ๋อ
แจ๊ดไปอีแจ๊ดไปแจ๊ดไปกูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่
อ๋อ อ๋อหยุดแล้วหยุดแล้วมึงมีคนหยุดแล้วอ๋อแล้ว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 มึงแทงแล้วแล้วฆ่าคนก่อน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 
กูแทงอยู่กูแทงอยู่ต่อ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 เพื่อนต่อ ต่อเร็ว
เออเออลดลดเอาอีกอีกอีก
เออ เลิศมากเลิศมากมันปัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออ
มันชาม
หน้าคือเบก้าออกแล้ว
อีดอก
งงมากกี่หรอเลิศอ่ะหนุกหนุกมากค่ะต่อ
เราเป็นคนเลวเหรอ
เอออุ้ย
มันเลิศ
มึงกด ไอ วี พี อ่ะเอาใหม่ปะ
ไม่เอาแล้วอีดอกกูจะเปลี่ยน skin เปลี่ยนสี skin และอีดอกจะเป็นสีชมพูแล้วแป๊บนึง
โอเคมา